สวัสดีครับท่านผู้ชมยอด channel boxing นะครับกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งวันนี้หยิบเอาไฮไลท์ไฟมันๆนะครับของสิงห์จอมโวหรือว่ามูฮัมหมัดอาลีนะครับในไฟนี้ เป็นไฟที่เจอกับลาลี่โฮม นะนี่ยังคง แสดงอัตลักษณ์นะนี่นะครับมูฮัมหมัดอาลีนะเกลี้ยวกราด นักชกผู้ที่เคลื่อนไหวดุจดัง ผีเสื้อนะแล้วก็ต่อยเจ็บเหมือนผึ้งนี่แหละนะครับ แต่ว่าไฟนี้ที่ขึ้นมานะครับท่านผู้ชม เป็นไฟที่ มูฮัมหมัดอาลีนี่แพ้แบบ ยับเยินที่สุดของชีวิต ในการค้ากำปั้นโลกนะครับ เป็นการแพ้ของนักชกผู้ยิ่งใหญ่ นะที่ขึ้นมาเจอกับลาลี่โฮมแชมป์เฮฟวีเวท WBC นะครับ ซึ่งการชกในครั้งนั้นนี่ก็เรียกว่าครั้งนี้เนี่ย เป็นการ ไฟเดียวที่ มูฮัมหมัดอาลีเนี่ยนะทำ อะไร ลาลี่โฮมไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่าลาลี่โฮมนี่นะยกที่หนึ่งเป็นมวยเรียกว่ามวยหนุ่ม นะครับ แข็งแกร่งบึกบึน แล้วก็ มูฮัมหมัดอาลีก็อยู่ในช่วงที่บั้นปลาย นะครับบั้นปลายของ การค้ากำปั้นอยู่นะครับเรียกว่าต่อยมาเนี่ยนานนม เนี่ยโดนหนักๆมีอาการนะฮะ โดนของลาลี่โฮมเข้าไปมีอาการนะครับนี่ต่อยไม่ถึงนะครับทิ้งขวาไปนะขึ้นมายกสองนะครับ มันเป็นสัจธรรมจริงๆนะครับท่านผู้ชมเพราะว่า ตำนานที่ยิ่งใหญ่ ที่พ่ายแพ้ในครั้งนี้นี่ มันเป็นสัจธรรมของโลกจริงๆที่ว่าไม่มีใครเป็นที่หนึ่งไปตลอดกาลจริงๆนะครับ นี่ ซึ่งลาลี่โฮมนี่ก็เป็น อดีตนี่ก็คือเป็นคู่ซ้อมของ มูฮัมหมัดอาลีเลยนะครับเพราะว่าเป็นมวยตัวใหญ่นะ เป็นมวยตัวใหญ่แล้วก็ เคยซ้อมเป็นคู่ซ้อมให้อาลีด้วยนะ ซ้อมไปซ้อมมาก็อยากมาต่อยมวยเองนะครับเพราะว่าทำงานเป็นคนงานในโรงงานถลุงเหล็กมาก่อนนะครับลาลี่โฮม แล้วก็มาขึ้น มาเป็นคู่ซ้อมให้มูฮัมหมัดอาลีนะแล้วก็ผันตัวเองมาเป็น นักชกเฮฟวีเวทที่ดีคนหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับ นี่ ไฟนี้ต่อยกันที่ ซีซ่าพาเลสนะครับปี 1980 โอ้กี่ปีมาแล้วเนาะ ปี 1980 เนี่ย นะครับ ขึ้นมายกนี้นะดูกันต่อนะครับ ว่า มูฮัมหมัดอาลีต้านโอ้ยนี่โดนหนักๆของลารีโฮมนะถึงกับสะอึกไปเหมือนกันโอ้ยหมดยกเอาขึ้นมาอีก นะ นี่ยกนี้ยกที่ 4นะครับ ลารีโฮมนี่ยัง เดินเข้าหาอยู่นะอาลีก็พยายามที่จะ แยบสกัดโฮมก็ นี่นะแสดงศักยภาพ ด้วยหมัดแยบเข้า โอ้ยทิ้งขวาตรงๆขวาหนักๆนะโอ้ยอาลีนี่เกาะเชือกเลยนะครับกรรมการต้องเตือนแล้วนะอย่างนี้ ถือว่าเป็นการเอาเปรียบคู่ต่อสู้นะนี่กรรมการก็เข้ามาเตือนนิดนึงนะ ยังอยู่ที่มุมนะครับโอ้ยโอ้ยโดนเข้าไปสะอึกเหมือนกันนะนี่โอ้ยหนักจริงนะลารีโฮมหนุ่มๆนี่โอ้ยแกหนักจริง นะโอ้โห นี่แหละครับความพ่ายแพ้ของอาลีคือเราดูไปแล้ว ก็ต้อง นะฮะพินิจพิจารณาไปว่า แพ้ยังไงนะฮะ ไฟนี้ถือว่าแพ้แบบยับเยินแพ้แบบ น็อกเอาท์หมดทางสู้เลยนะครับหมดทางสู้เลย นี่ไลโฮมก็ยังเดินเข้าหานะมวยหนุ่มโอ้โหได้ใจเลยมวยกำลังได้ใจนะสิ่งรถบรรทุก นะครับในยุคหนุ่มๆโอ้โหยุคนั้นเนี่ย แก ต่อยมาหมด นะ นี่มีสายเอวโอ้ยโอ้ยโดนนะครับ โอ้ยโดนหนักนะฮะโดนหนักแต่อาลีก็ยัง เก็บอาการอยู่นะ นี่ โอ้ยโดนซ้ายขวาของโฮมเข้าไป กระแทกเงี้ยเย็บซ้ายไปทีนึงเอ้าโอ้ยไปล้อเล่นกับแกไม่ได้นะครับลารีโฮมนี่หนุ่มๆนี่แก แข็งแกร่งจริงโอ้ย โดนอย่างนี้ นะทิ้งขวาตรงก็ฮุกซ้ายตาม นี่อาลีก็ทำอะไรไม่เป็น ไม่เป็นชิ้นเป็นอันว่างั้นโอ้ยตัดลำตัวดอกนี้หนักๆโอ้โหแกหนุ่มจริงนะ นี่ขึ้นมายก6นะครับ
Well, that's the whole question of the age.
ก็ยังเป็นลารีโฮมนะที่เดินเข้าหาโอ้ยโอ้ย นี่ เอาไงเอาไงเอาไง ลารีโฮมตบ ทิ้งขวาแล้วก็ตรงด้วยซ้าย ทะลุกาดเข้าไปโอ้ย โอ้ยแค่นี้สไตล์ของมูฮัมหมัดอาลีแล้วต่อยไปบนไปนะ <laughs> ไม่ใช่ ทำไปชิมไปชิมไปบ่นไปนะนี่ต่อยไปบ่นไปนะครับ โอ้ แววตาที่แววตานักสู้นะโอ้ยโดนของโฮม ขวาหมัดนี้ ขวาอีกที โอ้ยเล่นไม่ทำอะไรอย่างนี้นี่โฮมต่อยสบายเลย นะ โอ้ย นี่แหละ บั้นปลายของอาลีก็เลย นะ เป็นโรคที่เรียกว่าโรคเมาหมัดไปเลยนะครับหรือว่าโรคพาร์กินสันนะ เป็นโรคเมาหมัดนะถือว่าเป็นตำนานของโลกตำนานที่ยิ่งใหญ่ของโลกเลยนะครับ นี่ มวยเฮฟวีเวทที่ต่อยได้พลิ้วเหมือน มวยรุ่นเล็กๆนะ นี่แต่ตอนนี้ก็ออก step footwork นะ จะเข้าเกาะแต่ว่าโฮมก็ เดินเบียดอย่างเดียวนะฮะรู้ว่าอาลีนี่ แต่ไม่มีอะไรแล้วนะโอ้ยหมัดออกซ้ายออกขวาขวาขวาซ้ายโนกะจะน็อกเลย นะโฮมนี่กะจะเจ็บอาลีเลย นี่ โอ้ยโอ้ยขวาฮุก โอ้โหหมัดฮุกขวาวืดไป โอ้โหเนี่ยดูโรยเลยนะครับอาลีนี่ดูโรยเนี่ยพี่เลี้ยงก็ พยายามที่จะถามนะโอ้โหนี่ ดูสีหน้าแววตาเนี่ยโรยลงมาชัดๆเลยนะครับในยกนี้ นี่เป็นยกที่8นะครับนี่ เอา โฮมเอาไง อาลีโฮมก็เดินเบียดโอ้ยกระแทกแยบซ้าย กระแทกแยบซ้ายลำตัวทีแยบซ้ายทีโอ้ยขวาทิ้งไว้ขวา2 3 4 5โอ้โห โอ้ยกระแทกแยบโอ้ยอาลีนี่ทำอะไรไม่ได้จริงๆนะท่านผู้ชมโอ้ย ขวาหนักๆโอ้ยมวยโอ้ยมวยเฮฟวีเวทมันหนักแล้วมันหนักจริงนะฮะนี่ ผมก็จะทิ้งขวาอย่างเดียวอ๋อ โอ้โหหนุ่มแน่นกว่านะ เอาไง ทิ้งขวาไปทีนึง โอ้ยโอ้ยหมัดยับเข้าเต็มหน้ายับยับขวา นี่ยับเอ้านี่ฮุกซ้ายทีนึงโฮมอาลีก็ยับซ้ายสกัดทิ้งขวาทีนึง แต่โฮมนี่ไม่กระเทือนเลยนะยังเฉยเลย โอ้โหนี่เดินเข้ามุมนี่เหมือนจะซึมๆนะนี่ดูตาซ้ายนี่เริ่มปูดนะครับ ตาซ้ายนี่เริ่มปูดนะพิษอีกขวาของโฮมนั่นแหละ ตุยเอาตุยเอานะ หนักจริงแรงจริงนะครับนี่โอ้ย โอ้โห นี่แหละครับ หมัดมวยนะฮะ มันคิดได้มันทำไม่ได้พออายุเยอะเข้ามานี่ ไม่ว่าที่ไหน นี่ครับ ฝืนโอ้ยโดนขวาดอกนี้เขาเต็มเต็ม ขวาอีกทีโอ้ยงัดอัปเปอร์คัตขวาสองหมัดโอ้ยโอ้ยโอ้ยนี่เนี่ยอาการของอาลีเป็นอย่างนี้นะครับโอ้ยโฮม โอ้ยไม่เลี้ยงเลยโอ้โหแฟนลุกตกใจนะครับว่า ไม่คิดว่าอาลีจะโดน ขนาดนี้ โอ้ย ถึงกับหันสีข้างให้นะตะกี้โดนหมัดขวาของ ลาลีโฮมเข้าไปนะฮะอุ้ยนี่โดนซ้ายอุ้ยสองหมัดอุ้ย โอ้ยหมัดอัปเปอร์คัตซ้ายตะกี้โอ้ยโดนเยอะนะยกนี้โอ้ยนี่หันข้างให้แล้วโอ้ยเอากรรมการว่าไงกรรมการมองไหม โอ้ยโฮมเอาไง ทิ้งขวาอีกที ยังเดินเบียดเดินเข้าหาตลอดนะครับ นี่โอ้ยหมดยกโอ้ยยกนี้โดนหนักโดนเยอะ นะจะออกมาสู้ต่อไหมนะครับออกมาสู้ต่อไหม โอ้โห โอ้ยเอาไง ยังไหวเหรอเอา โอ้โหยกที่แล้วนะท่านผู้ชมโดนเข้าไปหนักเหมือนกัน โอ้ยออกมายกนี้เอาจะรอดไม่รอดดูกันต่อโอ้ยกระแทกแยบ 3-4 หมัด ยกที่10โอ้ย แล้วก็ทิ้งขวาตรงๆมากระแทกแยบเข้าทุกหมัดนะ หมัดของลาลีโฮมเนี่ยกระแทกเข้าไปเข้าทุกหมัดจริงๆ เอา เดินก็หา เดินก็หาเนี่ยอีกขวาจับตาดูอีกขวาดีนะครับท่านผู้ชม อุ้ยเอากระแทกแยบซ้ายโอ้ยซ้ายเป็นสิบๆแล้วก็ตบด้วยฮุบซ้ายโอ้ยโอ้ยโอ้ยทำไงเหมือนไม่อยากทำหรือยังไงนะโฮม นะเหมือนไม่อยากทำหรือยังไงนะกระแทกแยบทีๆนะนี่ นะ โอ้โหนี่เหมือนไม่อยากทำจริงๆนะท่านผู้ชมนี่ เห็นแล้วนะครับว่าอาการของอาลีนี่ นะฮะต่อยแล้วก็ขยับออกมานะครับได้สองหมัดก็ ขยับถอยหลังออกมานะฮะ โอ้โหยกนี้โอ้นี่เนี่ยกระแทกแยบแยบมันเข้าทุกดอกเนี่ยถือว่าหลบไม่พ้นแล้วนะฮะ อาลีนี่หลบหมัดของโฮมไม่พ้นแล้วจริงๆนะโฮมเนี่ยก็ นี่นะต่อยเหมือนไม่อยากทำจริงๆนะยกนี้ บอกโอ้ยต้องผายมือเลยบอกโอ้โห นะโฮมเนี่ยเดินออกมาผายมือเลยบอกโอ้ นี่นะนี่นะครับพี่เลี้ยง ทั้งพี่เลี้ยงทั้งกรรมการเข้ามาสอบถามดูอาการ มันไม่ไหวไม่ไหวก็ต้องยุติการชกไปนะฮะ เป็นว่าลารีโฮมก็เอาชนะน็อก มูฮัมหมัดอาลีไปนะครับนี่แหละ คลื่นลูกใหม่นะครับมันเป็นวัฏจักรจริงๆนะครับนี่แชมป์เฮฟวีเวท WBC นะก็เข้าไปขอโทษขอโพยกัน ถือว่าเป็นไฟท์ที่เก็บตัวมากที่สุดของมูฮัมหมัดอาลีนะครับในไฟท์ที่เจอกับลารีโฮมนี่แหละนะครับท่านผู้ชม นะครับวันนี้ไฮไลท์ไฟมันนะครับคงต้องลากันไปก่อน ชอบก็กดติดตามกดไลค์กดติดตามด้วยกันแล้วกันนะครับ เพื่อเปิดการมองเห็น โชคดีมีชัย สวัสดีครับ